สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นางน้อยค่ะสิพาพี่น้องมาชมเมนูอาหาร อากาศก็เป็นเอาๆเนี่ยค่ะมื้อนี้ ฝนก็บ่ได้ตก อยู่สกลนครนี่ฝนบ่ได้ตกเลยค่ะ ช่วงนี้ รู้สึกว่าตกกะลิ่นๆเนาะยาย สองสามมื้อนี่ มื้อนี้นางน้อยได้เห็ดมาค่ะพี่น้องเห็ดป่า เห็ดบ้านน้องน้อยเอิ้นเห็ดดิน ได้ เดี๋ยวเบิ่งเลยค่ะน้องคะ เห็ดดินเห็ดรวมเห็ดป่านี่แหละค่ะมันก็สิมีเห็ด ถ่านเห็ดข่าหมู่นี้แหละค่ะ บ้านนางน้อยเอิ้นเห็ดดิน เพิ่นนั่นหามาแล้วเพิ่นก็ต้มล้างต้มเรียบร้อยแล้วค่ะซื้อมาบ่ได้ไปหาหรอกค่ะมื้อนี้เฮาสิแกงเห็ดดินเด้อค่ะเด้อ ใส่มักบวบใส่ปลาบ่ใส่หลายค่ะใส่ ส้มก็สิเป็น ยอดยอดมะขามค่ะพี่น้องใส่ผักอีตู้หอมๆแกงอีสานแกงลาวๆเฮานี่แหละค่ะมื้อนี้กับข้าวมื้อแลงนี่ แต่มากินมาแซ่บนำกันนะเบิ่งขั้นตอนการแกงนี่แหละค่ะ ใส่ลูกโดดพร้อมค่ะแต่สิตำข้าวเบือตำอย่างแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ปีนี้นี่บริเวณแต่ปีนี้ปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะเห็ดนี่ได้กินเมิดปีค่ะ จักเห็ดปวกเห็ดละโงกออกตลอดออกทั้งปีเลยค่ะ บ่อยากว้าว่าขี้ค้านฮอดกิน แต่ให้ไปเก็บนี่ซื้อเอาซะพี่น้องเอ้ยถูกยากแต่ว่ามันเหมือนคนที่เขาไปเก็บเขาก็ไปได้ค่ะพี่น้องมันม้วน ยายเราเตรียมหม้อแล้วเดี๋ยวตำข้าวเบือตำอย่างกะแกงแล้วพี่น้องไอ้แกงกินแซ่บๆนี่แหละค่ะ ใส่ข้าวเบือพี่น้องตำตำข้าวเบือลงแล้วตำข้าวม่าใส่มะเขือ อันนี้เราใส่น้ำปลาร้าขวดเด็กค่ะเดี๋ยวเพิ่นบ่ใส่น้ำกับปลาแดกในกระปุก นี่ คอนเซปต์เรานี่เราต้องไอก่อนนะเฮ็ดกิน
บ่แล้วมันอันนี้เลยเข้าคอ
พอน้ำเดือดกับปลาลงค่ะ
คนเลย
คนค่ะปกติเขาบอกว่าบ่ต้องคนนะ
อืม
เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศยายแล้วแกง เอาเห็ดลงไปแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ เอาเห็ดลงไปแล้วนะคะ แกงเห็ดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เอาลงไปแล้วค่ะ หมักบวบมาแล้วเห็ดกับหมักบวบ
ใส่เลยแล้ว
เออก็ใส่เลยละเฮ้ย เอาอีตู้ไว้ตูนที่หลัง หมักบวบ เขาว่าหาเห็ดหายากแล้ว อันที่ยากกว่าคือการล้างค่ะ แม่นความ ถ้าให้ล้างเห็ดนี่บ่กินเลยดีกว่า ซื้อแบบที่เพิ่นล้างมานี่สบายค่ะพี่น้อง ก็อย่าอย่ามันสุกแล้ว
<coughs>
อืม
เป็นเอกลักษณ์เล่าอลี เวลากินแล้วก็ต้องแอ
แฮมต้องมีเสียงค่ะ
ม เวลากินแล้วก็ต้องแอม
มันจังสิแซ่บ เห็ดแนวกินไปคุยไปค่ะพี่น้องมันจังม้วน
มูเลยว่าเป็นยาย
กำลังเดือดเด้อค่ะเด้อตอน ใส่ส้มลงไปแล้วเมื่อกี้นี่ ซิมแล้ว แล้วเลยดอมันเดือดค่ะๆก่อนค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสำคัญค่ะ <laughs> อีกหนึ่งช้อนค่ะคุณยายค่ะไม่งั้นมันจะไม่นัวค่ะ <laughs> มาได้พี่น้องเลยมานี่ แกงเฮ็ดเด้อค่ะเด้อมากินกับนางน้อยเด้อค่ะมื้อนี้หมุดจอมากินน้ำกันค่ะ กินแนวเลิศหรูบ่ได้ดอกค่ะ ต้องกินแนวนี้แหละค่ะพี่น้อง ยายเราซิมแล้ว เหลือใส่ผักอีตู้กับปิดไฟแค่นั้นแหละค่ะมื้อนี้ แซ่บสุดๆ เป็นไงยาย
ยังอันนี้ยังบ่สุก
เออ พอแหละเดี๋ยวมันกระซุกเอง เอากล้องลงต่ำก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมันฮ้อน แล้วว่าเราจางละ ใส่น้ำปลาจังหน่อยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องใส่ผักอีตู้ลงไปแล้วแกงเห็ดของเรานะคะวันนี้แซ่บๆนัวๆมากินมาแซ่บน้ำกันเด้อเถอะเด้อ แกงเห็ดดินนะคะ ของแซ่บอีสาน แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบค่ะ มากินมาแซ่บน้ำกันมื้อนี้สำหรับคลิปนี้บริตักให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พอสำนี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ